เนี่ยเนี่ย ดูไอ้อ้วน กะเพรานี่มันร้ายร้าย เออเออเออ อย่าทำเพื่อนแรงๆนะลูก โอ้ต้มไปแอบนอนอยู่หลังบ้านแม่แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู อ่าเนี่ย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  เนี่ยดูน้องน้องมาเล่นกันเห็นไหมดูไอ้อ้วนเล่นกันเนาะ ไอ้อ้วนมันร้ายเนาะ นี่ เฮ้ ดำน่ารักไหมครับ มองไม่เห็นเลยเว้ย <laughs> มองไม่เห็นเลยเห็นแต่ลูกกระตาอ่ะเล่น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 ด้วยกันเล่นด้วยกัน ดูดู เอาอ้วนไม่อยากเอาดำไม่อยากเล่นกับอ้วนนะ ไม่อยากเล่นกับมัน ไม่อยากเล่นกับกะเพรากะเพรามันร้ายอืม โอ้เบาๆลูกเบาๆ มอมแมมนี่น่า น้ำตาไหลแล้วก็เป็นคราบแม่ใส่ยาให้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เสียงใครเนาะเสียงใครร้องเนาะ ตกแตกตกแตกไปนะ ไปตุดบิดไป <laughs> อะไรลูกดำ ดำดำ ไปหาเรื่องเขาต่อเนาะ เขานอนเนาะ กะเพรามันดื้อนะลูกนะ ไม่ไม่เหมือนดำดำเนาะ ดำดำเรียบร้อยไหนดูสิ พุงยังป่องป่องอยู่ หมอบอกว่าอีกสักอาทิตย์ให้ถ่ายพยาธิน้องอีกครั้งหนึ่ง เออไหนไหนไหนมาโชว์หน่อยจิมาโชว์หน่อยจิตัวหน้าหน่อยจิ ดีขึ้นเยอะเลยกินเก่งโอ้ยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะเนี่ยวันนั้นอะ <laughs> หมันเขี้ยวจังเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ว่าจะไปรับน้องแมวตัวนั้นมาดูแลที่บ้านนะคะ น้องแมวที่ว่าที่แม่ลงคลิปก่อนหน้านี้ที่ว่าที่ก้นเขาเปื่อยนะที่เดินไม่รอดอะ <coughs> เป็นรูลึกเข้าไปเลยไม่รู้ว่าแต่น่าจะโดนรถเหยียบมากกว่าเพราะว่า เหมือนกระดูกช่วงเชิงกรานก็มีปัญหา ก็เอามาดูแลรักษากันไปตามอัตภาพนะคะ สงสารดีกว่าให้เที่ยวเร่ร่อนอยู่ จะพามาวันนี้ก็พาไม่ได้อะ เพราะว่าแม่ไปมอเตอร์ไซค์กับยายไง ไปบ้านญาติ ห่างกันตั้งแบบกี่โลอะ สี่สิบโลได้อะ ไปกลับก็แปดสิบโล แล้วแม่ไปมอเตอร์ไซค์ไง ก็เลยพากลับมาไม่ได้ ก็พรุ่งนี้ก็ฝากไว้บ้านญาตินั่นแหละค่ะ เพราะว่าเขาอาศัยอยู่แถวนั้นไง มันเป็นแมวจรแถวนั้นอะ ก็เลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พากระเป๋าแมวไปรับเขา สงสาร เอ๊ะ สงสารน้องดำด้วยเนาะ สงสารดำดำด้วยนั่น โอ้ย <laughs> ดีขึ้นเยอะนะครับ ท่าทางจะเป็นเด็กเรียบร้อย ไม่แก่นแก้วแบบกะเพรา ลาบ อืม น่าสงสารมากเลยอะ ดีนะเนี่ยที่รอดเนาะ <laughs> หน้าตาก็น่าเอ็นดูแหละ <laughs>